โอ้เล่น
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายทองคูณนะคะ ตอนนี้เรากำลัง มาหาทองคูณกับพันล้านนะคะ วันนี้พี่พันล้านแวะมาเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าทองคูณไม่ได้ไปหาหลายวันนะคะ
ลองกูเลย
ทองคูณมัวแต่ห่วงป้าแพรเลยไม่ไปหาเพื่อนเลย เพื่อนก็เลยมาหานะคะ
ร้านโทรศัพท์โทรศัพท์
แต่ว่าพี่ทองสุกไม่ได้มานะคะ วันนี้ตามสบายเลยทองคูณ น้องชายเขาไม่ได้มานี่
เนี่ย
นี่นะคะ เอฟ ซี ที่ถามหาพี่เต้ยนะคะ พี่เต้ยโทรศัพท์เสียนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
ครับ
นี่นะคะก็มาหาป้าแพรด้วยนะคะ พลานก็แวะมาหาป้าแพรด้วยนะคะ เมื่อกี้แอบไปกินนมป้าแพรมา ป้าแพรก็ได้ปลอกคอใหม่มานะคะ วันนี้ หลังไปแห่งาน อุ๊ยรักหลาน กอดหลานด้วย อืม วันนี้ทองคูณเดินทั้งวันเลยนะคะ คุณแม่บอก หาป้าแพรนะคะ
ครับโอ้โหเอาละ
อืมวันนี้ ครอบครัวพังพลานมาเยี่ยมนะคะวันนี้
ครับครับ
น้องออยน้องไอซ์มานะคะ
โอ้
น้าเติงไม่ได้มานะคะ น้องกลับมาจากโรงเรียนแล้ววันนี้วันศุกร์
ใช่ครับ ร้านก็หญ้าอร่อยมากเลยนะครับ
อืม ก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตามช่องครอบครัวพังพันล้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ เพราะว่าน้องๆกับน้าทำช่อง YouTube เองนะคะ นี่
เด้
เก่งมากเลย
เด้
อืมร้านไปใช้นั่น
ลัด นี่อะไรเลย
โอ้ยโอ้ย มันอ่อยได้พันล้าน
น้องอีมาบอมันนี่
มาครับไปปั่นมาอยู่ครับ
อ๋อไททันก็มานะคะ ดูพี่ทองสุกอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ปล่อยให้น้องไอซ์กับน้องออยมาถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่า
ครับ
เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนค่ะ ก็ต้องช่วยกันทำงานนะคะ
มาอยู่พันล้าน
เพราะว่าโฆษณาน้องเข้าแล้วนะคะ น้องเปิดรายได้ได้แล้ว อย่าลืมไปช่วยติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพายทองคูณด้วยนะคะ
มา พันล้าน
ฝรั่งคือสิอยากกลับเฮือนอะไร
อยากไปหาพี่ทองสุกแล้วบอกทันพันล้าน
พันล้านคิดถึงทองสุกแล้วครับ
มามามา
เขาไม่เคยห่างกันเลยนะคะ ทองทองสุกกับพันล้าน
มาจะมาคู่
แต่ว่าวันนี้หนีมาหาผู้บ่าวค่ะ ไม่อยากให้น้องชายมาด้วยนะคะ เดี๋ยว
มาเขาอยากกลับแล้ว
เดี๋ยวน้องชายไอ้นี่
มีหมดเลยครับ
เดี๋ยวน้องชายไม่ให้เข้าใกล้ทองคูณนะคะ
อ๋อ
น้องชายห่วง
ไว้พันล้านอะไรได้พันล้านงานถูกเขา
ป้าแพรก็อยากเล่นกับหลานเนาะ
ร้านก็กินยาก
สนายงาม
กินเลยพันล้านกินเลย
ค่ะ
ดูเลยพันล้านดูแล้วครับ ดูแล้วครับพันล้าน
น้องตัวโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ พันล้านนี่
ไปที่ไหนถูที่นั่นครับพันล้าน
แต่ว่าน้องแค่ไม่สูงนะคะ
ถูทันที
แต่ว่าพุงนี่ไม่เคยแบบ น้าเติงเก่งมากนะคะ เลี้ยงช้างคนเดียวสี่เชือกเลยนะคะ ให้ช้างได้แบบ กินอิ่มทุกเชือกเลย
มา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 
บ่ต้องตามมา
พันล้าน
หาพี่ออยไปไปหาพี่ออยไป
มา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 
มาเร็วพันล้าน
แล้วพอเสาร์อาทิตย์น้องๆก็จะมาช่วยนะคะครอบครัวพังพันล้านน่ารักมาก
แหมมาทิ้งหนาครับช่องคุณหลัง ถูอีกแล้วครับ ถู
พี่พันล้าน
ถูครับถู ถูดีดีพันล้าน
สงสัยวันนี้อาบน้ำมาหาผู้บ่าวนะคะ ไม่ไม่ตัวแดงเลยตัวดำมาเลยวันนี้ ส่วนผู้บ่าวไม่ได้อาบน้ำนะคะ
ถูแล้วพันล้านถู
เพราะว่า
ถูอย่างเดียวเลย พันล้าน
ไม่มีคนอาบ
ชอบเล่นชอบเล่นครับพันล้าน น้องกูมาหาเราพันล้าน กินทันที
วันนี้พันล้านมาหาค่ำนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้ว เพราะว่าพี่ทองสุกร้องหาแล้วนะคะ น้องทองสุกร้องหาแล้ว
มีอ้อยนะครับ
รถไฟหรอรถไฟหรอ
อืม กาแฟก็อยากเล่นกับน้องๆด้วยนะครับ
ก็มีคนมาช่วยเอาช้างช่วย
มาพันล้าน กินได้เร็วลูก
น้าเติงแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้องๆมาช่วยแต่ว่า
ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์น้าเติงก็ทำเองนะคะทำคนเดียว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ
เลี้ยงช้างสี่เชือกทั้งตัดหญ้า
แล้วก็อย่าลืม
เก็บขี้ช้างแล้วก็ไปเอาหญ้าทำทุกอย่างนะคะ
ฝากไป ตามช่องพายทองคูณด้วยนะครับ
เก่งมากๆแล้วก็ทำเพื่อน้องๆด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
แล้วพอน้องๆก็มาถ่ายคลิปนะคะ เปิดช่องด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเองนะคะ จะได้มีรายได้ ให้ครอบครัวนะคะ เมื่อไหร่จะเลิกเดินคะ คุณชายทองคูณ เสียงกระดิ่งคุณดังติ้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 ง
ขยันขยัน ขยัน ดิ้งไงงุ
เอ๊ะ พี่เต้ยตีนะคะ ตีร้องไห้ ไอเสียงเอ๊ะเลย เจอแค่
สี่สี่
เอามือตบตบตบทองคูณก็ร้องเอ๊ะอย่าทำผม ไปพี่พันล้านจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
แรงครับมันคำแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวต้องสู้ห้องหักนะ
ไปไปส่งพี่พันล้านนะคะเดี๋ยวพี่พันล้านจะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายก่อนค่าก่อนเร็ว
สวยหน่อยเร็ว
ขอสวยๆหน่อย
สวัสดีหน่อย สวัสดี สวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดี
เสียง
สวย
สวยค่ะสวย
เสียง
เสียง เสียงเลย
<laughs> ได้แค่นั้นละค่ะ บ๊ายบายค่ะไว้มาเล่นใหม่นะ
เก็บ
พาพี่ทองพาพี่ทองสุกมาด้วยนะพันล้าน
เก็บ
สาวนี้แล้ว
ผู้สาวกลับบ้านแล้วบ๊ายบายก่อนทองคูณแล้วเร็ว บ๊ายบาย
วนละวนวน
บ๊ายบาย ตอนเขาอยู่ไม่เล่นกับเขาเนาะนุ่นเขากลับบ้านแล้วนุ่น อยู่กับป้าแพรเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับใครก็ได้ครับขอแค่มีป้าแพรครับ โอ้ถ้าแม่กลับมารอบนี้ก็คือ แม่คงไปไหนไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าทองคูณจะติดมากๆแล้วถ้าป้าแพรก็ต้องไปทำงานนะคะ พวกพี่ๆก็ต้องไปทำงานก็ต้องคิดถึงทองคูณแน่เลย โอเค เล่นเล่นปอกคอแล้วนุ่น แฮ่ คันนะคะอยากถอดออก แต่ใส่ไว้เพื่อความชินนะคะเวลาเราใส่ เวลาเราแห่งานแล้วใส่อะไรที่คอเขาเขาจะได้ไม่ดึงออกนะคะ วันนี้ไปแห่งานมาก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะป้าแพร ก็มีค่าขนมมาให้ครอบครัวเราอีกแล้ว ก็ขอบคุณป้าแพรนะคะที่ช่วย ครอบครัวเราทุกอย่างเลย เรามีป้าแพรก่อนมีแม่ดอกรักนะคะมีป้าแพรแล้วค่อยมีแม่ดอกรักป้าแพรก็เลย เป็นช้างที่หาเลี้ยงพวกเรานะคะแล้วก็แม่ดอกรักก็หาเลี้ยงพวกเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทองคูณนะคะที่ ตอบแทนพวกเราแล้วเราก็ตอบแทนทองคูณด้วยการดูแลเขาอย่างดีนะคะ ไม่รู้จะเดินทำไมเดินทั้งวันเลยวันนี้ ป้าแพรกลับมาแล้วไงทองคูณไม่หายแล้ว สงสัยพี่ พันล้านถึงบ้านแล้วนะคะได้ยินเสียงทองสุก ดีใจใหญ่เลย เขาโตไล่ๆกันกับทองคูณนะคะ พี่ทองสุข พี่พันล้าน แล้วก็พี่ทรงเสด็จเขาก็เลยสนิทกันนะคะ แต่หลังๆทองคูณไม่ค่อยไปเล่น เพราะว่าติดป้าแพรนะคะ ก็เลยไม่อยากให้เขาออกจากกันเท่าไหร่ ออกไปก็ร้อง แค่เขาย้าย วันนี้เขาไม่ได้ย้ายนะคะ เพราะว่า อันนี้หลักป้าแพรมันชื้นนะคะ ก็เลยไม่ให้ป้าแพรย้ายออกมา ก็นอนด้วยกันคืนนี้ ถ้าเขาย้ายออกมาก็คือ กว่าจะนอนก็เที่ยงคืนอะทองคูณอะ นอนแป๊บๆ แล้วตอนเช้าก็คือตื่น ตีสามตีสี่ แล้วค่อยมานอนตอนหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแทนอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพลายทองคูณด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามครอบครัวพลายทองคูณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแฟนเพจครอบครัวพลายทองคูณนะคะ แล้วก็อัพรูปน้องๆน่ารักน่ารักทุกวันให้ดูนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย